บทวิเคราะห์ทางการเมืองจากหนังสือพิมพ์มติชนนะคะโดยมีการเปรียบเทียบรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่ามีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะว่าทางด้านของนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นมีความตั้งใจที่แน่วแน่ในการ บริหารประเทศมากกว่าบทบาททางการเมืองนะคะเพราะว่าไม่เน้นแต่เพียงการพูดเพียงอย่างเดียวแต่ว่าลงมือปฏิบัติภารกิจผู้นำประเทศได้ดีกว่าด้วยติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์การเมือง เรื่องจุดต่างการเมืองของยิ่งลักษณ์อภิสิทธิ์ จุดต่างพูดกับธรรม ความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญระหว่างรัฐบาลเมื่อเดือนกรกฎาคม 2554 กับรัฐบาลเมื่อเดือนธันวาคม 2551 มิได้อยู่ที่เป็นรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มิได้อยู่ที่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรประกอบด้วยพรรคเพื่อไทยพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนาพรรคพลังชนพรรคมหาชน ขณะที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกอบด้วยพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาพรรครวมใจชาติพัฒนาพรรคเพื่อแผ่นดินพรรคกิจสังคม หากที่สำคัญเป็นอย่างมากคือพรรคเพื่อไทยต่อยอดจากพรรคไทยรักไทยที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตั้งข้อสังเกตยุทธศาสตร์ทางการเมืองของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพัฒนาจากพรรคไทยรักไทยพัฒนาจากท่วงทำนองในแบบพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจึงเป็นบทสรุปที่ถูกต้อง แต่ถูกต้องเพียงส่วนเดียวยังไม่ครบถ้วนถูกต้องเฉพาะในส่วนที่ให้ความสำคัญน้อยต่อบทบาทด้านรัฐสภา แต่ไม่ครบถ้วนเพราะไม่ตระหนักในภาพรวมของยุทธศาสตร์พรรคไทยรักไทยอันต่อเนื่องมาอย่างพรรคเพื่อไทยนั่นคือประเด็นของการบริหารจัดการระหว่างบ้านเมืองและการเมือง กล่าวในยุคพรรคไทยรักไทยในฐานะหัวหน้าพรรคในฐานะนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรบริหารจัดการทั้งในเรื่องการเมืองและเรื่องบ้านเมือง การเมืองเล่นผ่านบทบาทหัวหน้าพรรคบ้านเมืองเล่นผ่านบทบาทนายกรัฐมนตรี ตรงกันข้ามในยุคพรรคเพื่อไทยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเล่นบทบริหารบ้านเมืองในฐานะนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นด้านหลัก บทบาททางการเมืองนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแทบไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวคล้ายกับนายยงยุทธวิชัยดิษฐในฐานะหัวหน้าพรรคเป็นผู้รับผิดชอบ แต่หากพิจารณาตามความเป็นจริงไม่ใช่บทบาทในการบริหารการเมือง ไม่ว่าจะเป็นต่อพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นต่อนปช.กลุ่มคนเสื้อแดงเป็นบทบาทโดยตรงของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมากกว่า การกำหนดยุทธศาสตร์ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรบริหารบ้านเมืองจึงถูกต้อง การลดทอนบทบาททางด้านรัฐสภาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจึงเหมาะสมแม้จะมีความพยายามขยายจุดอ่อนนี้อย่างต่อเนื่องจากฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะจากพรรคประชาธิปัตย์แต่ไม่สำเร็จ นั่นก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดยุทธศาสตร์อย่างสอดคล้องกับตัวตนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วย มีความแตกต่างอย่างแน่นอนระหว่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในเชิงเปรียบเทียบ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะฝึกปรือวิทยายุทธตั้งแต่ยังเรียนมัธยม เมื่อเรียนจบจากออกฟอร์ดยังมาต่อยอดทางด้านนิติศาสตร์และเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย เขาจึงเก่งในเรื่องพูดเขาจึงชมชอบในการตอบโต้ต่อปากต่อคำ ตรงกันข้ามนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแม้จะเติบโตในครอบครัวนักการเมืองแต่ไม่เคยคิดที่จะเป็นนักการเมือง หากแต่เริ่มทำงานทางธุรกิจเป็นสตรีนักธุรกิจธรรมดาคนหนึ่งเพียงแต่มีโอกาสได้ร่วมบริหารกับธุรกิจโทรคมนาคมสื่อสารอันเป็นคลื่นลูกใหม่คลื่นลูกที่3เธอพูดได้พูดเป็นแต่ไม่ถึงกับพูดเก่งจ่อได้ทุกเรื่องทุกประเด็น นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะดูเหมือนจะตระหนักในความเหนือกว่าจึงพยายามท้าทายตั้งแต่แรกที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้าสู่ถนนการเมืองด้วยการท้าดีเบตด้วยการแถลงฉวัดเฉวียนฉวดเฉียดไปรอบข้าง แต่นับจากเดือนพฤษภาคม 2554 จนผ่านการเลือกตั้งถึงเดือนกรกฎาคมกระทั่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีมาได้ 9 เดือน ยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เธอยังนิ่งสงบด้วยภารกิจบริหารบ้านเมืองอย่างแน่วแน่มั่นคง ที่เคยมีพระผู้อาวุโสไทยว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหมือนกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั้น ที่เหมือนมิใช่โดยมองดูหน้าแป้นๆแต่ที่เหมือนอย่างแท้จริงคือการพูดน้อยของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหมือนกับสมญาเตมีใบของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ต่างหากเป็นการพูดน้อยแต่ลงมือทำมิใช่พูดมากแต่ทำอะไรไม่เป็นเหมือนนักการเมืองบางคน